สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะ ดูดอกไม้ ดอกไม้ที่สวยงาม ดอกไม้ ดอกไม้กำลังจะขึ้นนะทุกคน อุ้ย ดอกไม้ ตามป่าตอนนี้ดอกไม้กำลังขึ้นนะทุกคน ฟินแลนด์ นี่ ปูป่าผ่าดอนมาป่าดอกไม้ <laughs> ดู สวยงามมากๆเลยทุกคน อันนี้เรามาตอนเย็นเลยเนาะ มันก็เลยแบบ <coughs> มันเริ่มมันเริ่ม หุบแล้ว ดอกไม้หุบ สวยไหมทุกคนดูสิ โอ้สุดยอด สุดยอด เอ้ย สุดยอด ไปอีกเขาหนึ่ง มาอีกเขาหนึ่ง นี่ เลาะดู ดูสิทุกคน ดูความสวยงามของดอกไม้ ดูสวยมากเลยทุกคน ดอกไม้ฟินแลนด์ในป่านะคะทุกคน อลังการดอกสีขาวมันยังไม่ขึ้นนะทุกคน ตอนนี้เราว่า ว่าจะไปดูสีขาว สีขาวยังไม่มี ตรงนี้ สีขาวยังไม่มีเลยอะทุกคน มีแต่สีม่วงเนาะ ดูสีม่วง เขาบอกว่าตอนเย็นมันจะหุบนะทุกคนดูดิ มันไม่บานนะ มันจะแบบว่า เพราะว่ามันมันเย็นแล้วไง เย็นแล้วมันก็จะ แบบนี้ ถ้ามากลางวันนะมันจะบานดอกตั้งมันจะสวยมากเลย อันนี้คือแบบว่าเขาเย็นแล้วเนาะ เดินมาสองเขาแล้วนะ สองเขาแล้ว อุ้ยต้องมากลางวัน นะทุกคำ daytime เนาะ อืม นี่ ดูสิทุกคน จะสวยอะไรขนาดนี้ ถ้ามากลางวันนะมันจะสวยมากเลยเนี่ย นะ ถ้ามาถ่ายกลางวันนะมันจะสวยมากเลยทุกคน ทีนี้มาไม่ได้ทำงาน โอ้ เต็มแผ่นดิน ถ้าแดดออกเยอะๆนะ <coughs> สีขาวก็กำลังจะเกิดนะดูสิ สีขาวก็เหมือนกัน นี่ สีขาว สีขาวยังไม่ยังไม่บาน ดูสิทุกคนมองไปนะ สีม่วงเต็ม ดูดิ ดอกไม้ทั้งนั้นเลยอะ สีม่วงเขาจะขึ้นไวนะ นี่คนละม่วง สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้าง เราก็เดินออกมาแล้วทุกคน กลับบ้านก็ เนี่ยเดี๋ยวอีกสองสามวัน อีกอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนสีขาวจะขึ้นดูสิเป็นจูมจูมเต็มเลยอะ เนี่ย เขายังไม่บานเนาะ สีขาวอะยังไม่บานเลย โอ้ดูดิตรงนี้นะทุกคน ถ้ามันบานนะ มันจะเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิสีขาว นี่ เพราะว่ามันหนาวอยู่แล้วทุกคนตอนนี้ เนี่ย อากาศก็หนาวเนี่ยเต็มเลยอะสีขาวอะ ดูสิแต่มันไม่บานเนาะ กำลังจะบาน นี่ สวยงามนะทุกคน ธรรมชาติ โห ถ้ามานะทุกคน เดี๋ยวอีกสองสามวันเราจะมาดูใหม่ ทุกคนเดี๋ยวอีกสองสามวัน เราจะมาดูใหม่ดูสิ สีขาว ดอกจูมเต็มไปหมดเลยนุ่น นี่ดูสิ ทุกคนถ้ามากลางวันมันอาจจะสวยกว่านี้นะ เขายังไม่บานเต็มที่ ถ้ามากลางวันนะ โอ้ยสุดยอด กำลังจุ่มๆเต็มเลยอ่ะทุกคนดูดิ อืม สุดยอดสุดยอดสวย สวยงามมาก สวยงามมากๆเลยดู ดูดอกไม้เมืองหนาวนะทุกคน ไม่ต้องไปดูนี่ ดูในตลาด ไม่ต้องไปดูในสวนอันนี้มันขึ้นธรรมชาตินะทุกคน เขาขึ้นแบบธรรมชาติ อันนี้ใหญ่แล้ว เขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โอเคทุกคนเราก็จะเดินกลับละ ขึ้นมาสองสามเขาแล้วนะทุกคน มาดูตามข้างทางทุกคน โอ้ ขึ้นเขาจนหลงเลยว่าบ้านตัวเองอยู่ทางไหน <laughs> ตลกมากเลย มึนตึ๊บ นี่ เนี่ยถ้าตอนเย็นเขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเหี่ยวๆนะ เพราะว่า ตะวันมันจะตกดินแล้ว ทุ่มแล้วตอนนี้ ประมาณหนึ่งทุ่มแล้ว ว่าจะเดินมาก็ชั่วโมงกว่าแล้ว ดูดิ สวยไหมทุกคน เนาะดอกไม้ ถ้ามากลางวันนะ คงจะบานเต็มเลย เดี๋ยวดูก่อน วันเสาร์ วันเสาร์ตอน ตอนเที่ยงเดี๋ยวเราจะมา ดูใหม่ เนี่ยทุกคน สีขาวอ่ะเขากำลังจะขึ้นดูสิ ดูสิ สีขาว ดูสิเต็มไปหมดเลยกำลังเป็นจูมเป็นจูม เป็น โอ้สวย สวยสวยสวย นี่เห็นไหมอุ้ย สีขาว สวยไหมทุกคน ต้องมากลางวันเนาะกลางวันมันจะบาน ตอนเย็นแฟนบอกว่าตอนเย็นพอตะวันใกล้ตกดินแล้วมันจะ หุบเข้ามาเหมือนร่มแบบนี้ เนี่ย เราต้องมาเดี๋ยววันเสาร์เราจะมาตอน ตอนเที่ยงนะทุกคน วันเสาร์เราจะมาถ่ายให้ดูตอนเที่ยง เพราะว่า มัน แฟนบอกว่า ดอกไม้เนี่ยถ้าแดด ส่องเยอะๆนะมันจะบานดูสิ มันกำลังจะออกนะเห็นไหม เราก็จะกลับแล้วทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้มันมีแดดเนาะ เห็นไหมเนี่ยโอ้ดอกใหญ่อุ้ยถ้ามากลางวันนี่มันจะสวยมากเลยทุกคน ตอนเย็นเขาก็หุบแล้ว พอตกแล้วไป ดูสิ โอ้ อลังการงานสร้างเลยทุกคน สวยขนาด สวยไหมทุกคน โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย